สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกับลุงยงคือเก่าแล้วพี่น้อง กับลุงยงอีสานแชนแนลเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ลุงยงอันมาอันใส่มองไว้พี่น้อง มาใส่มองไว้แล้วก็อันจะยามเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมายามให้พี่น้องเบิ่ง มายกให้พี่น้องเบิ่ง จะได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ ใส่มอง ใส่อันตะข่ายไว้พี่น้อง ดักตะข่ายไว้ ได้หลายพี่น้องเอ้ย ถืกเป็นปุ่มเด้อพี่น้อง สารพัดปลาเลยพี่น้องเอ้ย ปลาถืกหลาย ลุงยงก็มายกก่อนให้พี่น้องเบิ่งก่อน แล้วก็จะกู้เนาะ ตามเนาะพี่น้อง ยกให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อ โอ้ หลุดพี่น้องเอ้ย พุ่น ถืกหลายพี่น้อง ปลาตัวท่ง ปลา เป็นปลา พวกปลาซิวอ้าว นี่แหละพี่น้อง ปลาซิวอ้าว ปลาหลายอย่างพี่น้อง เป็นปลาเนื้ออ่อนเด้อ เป็นปลาเนื้ออ่อน พุ่นน่ะ ถืกหลาย ถืกคักถืกแน่เด้อ มาหาอยากหากิน เลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปซั่นละพี่น้องเอ้ย ตลาดกล้วยพี่น้อง มาหาอยากหากินไป ตามภาษาลุงยง เป็นวิถีอีสานเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ด่าง ใส่ข่าย ใส่มองนี่แหละพี่น้อง พอได้อันยินดอก โอ้ ถืกหลาย ปลา น้องเอ้ย เป็นปลาเนื้ออ่อนเด้อ ถืก ปลาเนื้ออ่อน โอ้ คักพี่น้อง ปลาเนื้ออ่อน ปลาตัวท่งพี่น้อง ปลาตัวท่ง ปลาตัวท่ง โอ้ ถืกคัก ถืกคัก พี่น้องเอ้ย ปลามันมาเล่นน้ำ น้ำตื้นพี่น้อง น้ำตื้นเด้นี่ ปลานี่จะเอาไปอันนี้เด้อพี่น้อง นี่จะเอาไปเฮ็ดเป็นปลาแดดเดียว ปลาเนื้ออ่อนมื้อนี้จะเอาไปเฮ็ดเป็นปลาแดดเดียว ตากแดด โอ้ เป็นวิถีอีสานเนาะ หาอยากหากิน เลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปซั่นละ บ่ได้ไปใส่นำเขาดอก ลุงยง หากินอยู่ละบ้านเลาะเฮียนนี่ละ เอาแหล่งน้ำนี่ละพี่น้องเอ้ย แหล่งน้ำใกล้บ้านนี่ละ โอ้ ถืกคัก ถืกคักพี่น้องเอ้ย สิปลดแล้วเนาะพี่น้อง พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ เป็นปุ่มเลย โอ้ โอ้ถือคักอยู่พี่น้อง พอได้กิน พอได้ใส่แรงใส่ง่ายไปสั่นละ พี่น้อง ครับพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ ก็สิขอจบส่ำนี้เด้อพี่น้องคลิปหน้าติดตาม คลิปของลุงยงไว้นำแน่เด้อพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ขอ ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์แน่เด้อกดติดตามให้ลุงยงแน่ สวัสดีครับ